เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดี พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Tmillionaire และพวกเราชาว Monster Hunter World Iceborne และ Monster Hunter World ภาคเดิมนะครับผม โอเคครับ และเหตุที่เราจะต้องมานั่งหาผ้าคลุมจอมหลบหลีกนี้ก็เพราะว่าตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ มีคนมาแนะนำว่าต้องทำบิวประมาณไหนเพื่อสู้ใน Iceborne และสิ่งแรกที่ผมนึกขึ้นมาได้ก็คือ ผ้าคลุมอันนี้แหละครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะครับ เราต้องไล่กันทั้งหมด 3 quest ด้วยกันนะครับ นั่นได้แก่ The Blazing Sun Pandora Arena และสุดท้ายนะครับ No Remorse No Surrender นะครับผม 3 quest นี่ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ โดยเจ้า2 quest แรกนะครับ ผมไม่ค่อยกังวลและก็เป็นห่วงท่านผู้ชม หรือคนที่กำลังจะทำผ้าคลุมเหมือนกับผมนะ แต่ผมเป็นห่วง quest ที่ 3 เพราะว่าผมแพ้แล้วแพ้อีก ผมชนะเทออสตาแล้วก็ยังไปแพ้ลูนาสตาอีก คือชนะผัวไปแพ้เมียอีก โอ้เจริญ ผมก็เลยใช้วิธีการขึ้นหาบไปหา quest เอานะครับ โดยการใช้ฟิลเตอร์แล้วก็หาไปเลยนะ ใครทำ quest นี้อยู่ก็ไปจอยกับเขาเอา ก็คือเลือกไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าตายตรงนี้ โอเค วันนี้ไปดูกันดีกว่าว่าผมล่าใช้คำว่าล่าได้ไหม ไปมั่วบ้านงานกับเขาเป็นยังไงปะไปดูกันดีกว่า โอเค สิ่งแรกนะครับ กินข้าวผมเน้นไปที่เลือดเลยนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเลือดน้อย ตุยเย่ เพราะฉะนั้นเน้นเลือดไปก่อน โอเค แล้วก็เราก็มาถึงบ้านงานแล้วตอนนี้นะครับ สีฟ้ากับสีแดง ไอ้เจ้ามังกรผู้เฒ่าทั้งคู่นะกำลังนัวเนียนัวเนียกันอยู่เนี่ย ผมก็สายหลอยอยู่แล้ว จกขนมจีนกินกันไป เออเอาโอเค โอเค โดยหลังจากที่ผมไลฟ์สดนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็คือผมก็ได้ท่านี้นะครับ มีผู้ชมนะครับที่มีชื่อว่าคุณแมวหอน ก็คือสอนท่านี้ผมมา คือผมก็ใช้ท่านี้พยายามสยบ monster ทั้งหลายทั้งแหล่ ซึ่งชุดผมก็บิ้วมาใหม่นะ เป็นชุดของลาทารอส แล้วดูดิผมทรงอย่างเดียวอะไม่เอาสุดเอาทรง เอ้ย ไม่เอาทรงเอาสุด คือจุดมุ่งหมายผมมาคือให้ผ่านง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในแมปนี้ยิงหินตกใส่หัว ปาหัวตกใส่หินน่ะง่ายสุดละ หัวลั่นกระบาลแยกมานี่ ขอกระซวก นี่กระโดดแทงได้มาใหม่ มา เอ้ย อย่าเห่าเยอะ มานี่ เอ้ย เอ้ย ฮึบ ก็คือเพื่อนเอาตัวไหนเอาอีกตัวหนึ่ง มา เคลียร์หินหมดแล้วเพราะนั้น fight เลย ไม่ต้องรอไม่ต้องรอรีรอ สนับสนุนไปก่อน เราไม่รู้นะครับว่าทีมหรือที่เรา SOS เข้ามาตามแบบจอยไปจอยบ้านงานเขาเนี่ยว่าคือเขาเก่งหรือเขาอ่อนหรืออะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราดูท่าทีไปก่อนพยายามอย่าตาย เพราะไม่งั้นก็คือเพื่อนก็จะเสียโอกาสไปนะครับเพราะว่า quest นี้ตายได้สูงสุดแค่3ครั้งตาม quest ทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตายหนึ่งในนั้น แม้ทำให้ โควต้าการตายมันหมดเฮ้ยนี่ไงโควตายหนึ่งเรียบร้อยครับผม อ่ะอีกรอบนึง โอเคมา join fight อีกรอบนึงครับตอนนี้มอนย้าย map อุ๊ย แล้วคือมาถึงก็คือโดนใส่เลย คนอื่นแบบไม่สนใจแล้วคือไอตัวเนี้ยแหละ ตัวถ่วงเพื่อนว่างั้นถูกปะ มานี่มา เนี่ย ไอ้ระเบิดนี้มันทำอะไรได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็วางจุดเล่นจุดอะไรไป มันได้มาจาก quest ที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้มันใกล้สู้กับไอตัวนี้แหละสู้กับลูนาต้าแล้วก็ได้ระเบิดนี้มานะครับเอาเหนื่อย หอบหอบหอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สะบัดบ่อยๆจะดีที่สุด เดี๋ยวผมกลับไป จุดที่ปลอดภัยก่อนนะ เพราะมันเหลือโควต้าแค่ทีเดียวแล้วขอ save ไว้ก่อนอุ้ยล้มอ่ะอยากใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่เข้าไป ส่วงเข้าไป หมดรอบ damage ครับก็เติมเลือดก่อน <laughs> ยังไงมาเพื่อนช่วยอยู่แล้ว4คน4คนไม่เหงานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่รู้วิธีการ SOS หรือเป็นมือใหม่จริงๆสามารถกลับไปดูคลิปเก่านะครับตัว SOS ได้นะครับหรืออยากรู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นในไลฟ์สดสามารถกลับไปดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ตัว i แล้วคลิปมันน่าจะรันต่อกันอยู่เนาะโอเค อุ้ยแล้วหอบแล้วอะ ใกล้ได้แล้วหนึ่ง ลงมาหน่อยไม่อยากให้ไปเลย โอเคไม่เป็นไร สุดความสามารถแล้ว ปะปิดฉากรูนาสตากันดีกว่าโอเคครับโควต้าเหลือที่สุดท้ายนะครับทำอะไรได้ให้ทำอย่างผมก็เนี่ยเลยครับ คิดอะไรไม่ออกบอกระเบิด ไปพ่อหนุ่มดาบใหญ่ ฟืด ปืดเข้าไป โอ้โห เอ๊ะแปลกๆนะมันต้องชาร์จอีกทีหนึ่งก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร มา มั่วบ้านงานแล้วเขาจะเสิร์ฟหมูปลาร้าอะไรก็ช่างเขาผมกินได้หมดมา ไม่สนหรอกเฮ้ยขอกันหน่อยเหอะโอ้ย ผมใส่ผ้าคลุมคุมเลือดไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีผ้าคลุมหลบหลีกนะก็เอาผ้าคลุมกันเลือดไปก่อนทำอะไรได้ให้ทำอย่าถ่วงเพื่อนก็พอดูดี เฮ้ยผมจ่าย damage เยอะเหมือนกันนะ เอาจริงสูตรนี้แบบคุณแมวหอนแบบใช้ได้เรียบร้อยล้มหนึ่ง ถ้าตัวนี้ล้มแล้วคือ quest ง่ายนะครับเพราะไอ้ตัวแดงเรารู้ๆกันอยู่ว่ามันท่าแอนิเมชัน ท่ากระโดดจกจักจกจักมันเป็นยังไงเพราะงั้นโอเคเดี๋ยวตัวแดงผมอาจจะตัดเป็นช็อตช็อตช็อตพอแล้วก็ รุย โอเคครับโอ้โหนั่งเอาจริงมันเท่มากเลยนะสองตัวเนี้ย ก็คือใจจริงอะผมไม่ได้ใจนี่แต่ผมจะแบบเข้าไปจกหน้ามันทีหนึ่งให้มันหมุนเข้ากำแพงอะ แบบเดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์สดให้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่า ผมได้ความรู้เพิ่มด้วยแล้วก็รู้สึกสนุกดีนะครับได้เล่นสดไปแล้วก็นั่งคุยกับผู้ชมไปด้วย ได้ความรู้ดีนะครับแล้วก็ได้อรรถรสแปลกๆยังไงไม่รู้ ปกติผมไลฟ์สดเกม .a ตอนนี้มันไลฟ์สดเกมมอนทันดีกว่า ผู้ชมให้ความสนใจมากกว่ามั้ง เฮ้ย โอ้โห ก็นึกว่าทำอะไร อึ๊บ กระโดดจ้วโอ้ย ฮึบ ขอหน่อยเหอะ พอที ฮึบ อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ไม่ค่อย คณามือเท่าไหร่ขอแค่ผ่านไอ้ฟ้าได้อะ คือออสตามันเป็นตัวที่แบบเคยผ่านมาแล้ว ถ้ามันแบบ รู้ ไม่รู้ทั้งหมดหรอกแต่ก็รู้อะ แล้วก็ไม่ค่อยดีดเท่าเมียด้วย อ้า วนอนเปกแล้ว โอเคไปปิดฉากเอาผ้าคลุมแห่งการหลบหลีกของเรากันมาดีกว่านะครับโอเคผัวเมียหลับกันที่เดียวกันเลยท่าเดียวกันด้วยมั้งเนี่ย อ่ะรอบนี้มีระเบิดปะ พี่ชายโอ้โห มันเปิดเป็นจริงๆไหมเนี่ย แปลกๆทุกรอบเลย มาดิก็มา เฮ้ย ไม่เงินจ้วง มาแจวจ้ำจึก โอ้โห เก่งท่าไหนผมไม่ถูกเลยแล้วผมบอกว่าผมรู้เนี่ย เก่งไม่ถูกสักท่าหนึ่งแต่ผมไม่สนหรอกนะผมไปแล้ว เฮ้ยจะ ยิง ไม่ถึงก็ยิงไงยิงเนี่ย เอ้ยยิง burst mode burst mode นี่ ก็จะปึ๊บ ฮึบ เรียบร้อยโอ้โห หวานจ่อย หน่อยจุบ เพราะนั้นสำหรับใครที่อยากทำผ้าเหลืองผ้าคลุมสีเหลืองแห่งการหลบหลีกอะไรสักอย่างเนี่ยที่มันหลบได้นะครับ เตรียมใจไว้เลยว่า quest หลัง quest หน้าจะยาก จากที่ผมเล่นให้ดูก็คือตายไปหนึ่งนะเอาจริงๆอะถ้าเพื่อนไม่ช่วยคือตายอีกนะ ก็ยังไม่จบ ยังไม่ได้ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบช่องนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็สามารถติดตามผลงานเก่าๆของเราได้นะครับในคลิปในช่องทุกคลิปเลย ถือว่าช่วยรันวิวรันยอดถ้าเกิดว่าซับแล้วก็มานั่งดูคลิปกันได้เพลินๆนะครับที่เป็นช่องหน้าใหม่และเป็นมิตรกับทุกคนยังไงวันนี้ลาไปก่อนพร้อมกับผ้าคลุมสุดสวยจ้าบวาฟสวาฟตอสไปนะครับเจอกันบ๊ายบายครับ